สวัสดีค่ะครูชมพู่นะคะนางสาวพิมพ์ณภัทรธนวัฒน์นันทิกุลค่ะครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องธรรมชาติบอกเวลาธรรมชาติบอกอะไรเราบ้าง บนท้องฟ้านะคะมี ดวงจันทร์มีดวงอาทิตย์และมีดวงดาวนะคะในส่วนของดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางวัน จะมีแสงสว่างนะคะให้ให้พลังงานความร้อนกับเรากิจกรรมในช่วงของกลางวันเราทำอะไรบ้างนะคะ ตอนเช้าตื่นมาตื่นนอนนะคะอาบน้ำแปรงฟันไปไหนคะไปโรงเรียนนะคะหน้าที่ของเด็กๆคือไปโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือนะคะ เสร็จแล้วในช่วงของกลางวันเราก็เล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆได้นะคะหลังจากนั้นเป็น เวลากลางคืนกลางคืนก็จะมี พระจันทร์หรือดวงจันทร์ขึ้นมา ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ซึ่งมีแสงสว่างในตนเองนะคะเราจะได้รับแสงจากดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะกิจกรรมในตอนกลางคืน นะคะเราก็ พักผ่อนนะคะกับครอบครัว โดย ทำกิจกรรมในครอบครัว ดูทีวีนะคะทำการบ้านพูดคุยสนทนากับครอบครัวเสร็จแล้วเราก็ต้อง นอนหลับ พักผ่อนในช่วงเวลากลางคืนเด็กๆต้องนอนแต่วันนะคะนอนเร็วๆนะห้ามอย่านอนดึก อย่างน้อยเราต้องนอนให้ได้แปดชั่วโมง เพื่อให้สมองเราปลอดโปร่งนะคะ นอนตื่นสายไม่ดีนะ คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะเพลงดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์อ่ะเชิญน้องๆเด็กๆนักเรียนไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
มีดวงอาทิตย์รูปร่างกลมกลมให้แสงสว่างในตอนกลางวัน นั่นคือดวงจันทร์สีนวลสวยงามส่องแสงสว่างในตอนกลางคืน มีดวงอาทิตย์รูปร่างกลมกลมให้แสงสว่างในตอนกลางวัน นั่นคือดวงจันทร์สีนวลสวยงามส่องแสงสว่างในตอนกลางคืน
สนุกไหมคะ น้องๆชอบไหมค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ก็ขอให้นักเรียนน้องๆ ผู้ปกครองดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ใส่แมสเมื่อออกจากบ้านนะคะ ล้างมือทุกครั้งนะคะ ยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ